ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับเมื่อนี้ก็วันพฤหัสเนาะครับเนาะที่สองมีนาคมหกหกนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกครับ เอฟ ซี ครับลาวพัฒนาออกเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะสองหกสาม ห้าห้าสามครับเลขล่างก็ออกสามห้าเนาะครับ เพียงได้ส่งมันกันแดบ่เนาะ เอฟ ซี ครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าหลุดไปหลายอาจารย์เนาะครับเนาะ ครับส่วนมากก็เขาจะเลขวิ่งเลขรูดกัน นะครับ เอางวดนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับงวดวันศุกร์ ที่สามนี่นะครับ ครับ วันศุกร์ ศุกร์ที่สาม มีคอ หกหก ลาวพัฒนา เซียนคนริมทาง ครับ ชัดเจนบ่ครับ เอฟ ซี บนเนาะครับเนาะ บนวิ่งลูด ครับอาจารย์พันเนมา หก เจ็ด แปดครับหกเจ็ดแปดติดบนนะครับ อาจารย์เพิ่นเน้นให้นะครับเนาะเน้นให้หก หกกับเจ็ด ครับเอาเดี๋ยววงไว้ก่อนเนาะครับเนาะ ครับส่วนจับคู่นะครับ เป็นมั่วๆ เอฟ ซี ครับคำนี้ชัดเจนนี่เราครับเนาะ จับคู่บนมี หกแปด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์นะครับ ครับเก้าหางคือเก่านะครับเนาะบานี้ส่วน อาจารย์เพิ่นเน้นให้นะครับเน้นที่ หกแปด หกเก้า ครับ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ครับเน้นสี่หางนี่ ครับส่วนตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวนี้เฮาก็เอานะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับและที่สำคัญเฮาก็อย่าลืม ครับกลับตัวไว้นำนะครับ บานนี้ล่างครับ ล่าง ล่างวิ่งลูด ครับหนึ่งสองสาม เน้นที่ หนึ่ง หนึ่งกับสองครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับจับคู่ล่างมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ครับเอา หกหนึ่ง หกสอง บรรยากาศล่มครับ เอฟ ซี ล่มดี <laughs> มานี่เจ็ดครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม ครับนี่คือล่างเก้าคู่ล่างนะครับเนาะส่วนอาจารย์เพิ่นเน้นให้นะครับ เน้นที่ห้าหนึ่งครับ ห้าสอง นะครับ หกหนึ่ง หกสอง ครับเน้นสี่หางคือเก่า ครับ ครับเตรียมใจเบิ่งเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนาวันที่สามเดือนสามหกหก ครับเลขติดบนล่างนะครับหกเจ็ดแปด รูดหกกับเจ็ดนะครับ จับคู่หกแปดหกเก้าหกศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์ เน้นหกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าครับ นี่คือบนเนาะครับเนาะที่อาจารย์มาเน้นให้ ครับ ส่วนล่างครับ ล่างหนึ่งสองสาม รูดหนึ่งกับสองนะครับ จับคู่ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามหกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม เน้น ห้าหนึ่งห้าสอง หกหนึ่งหกสองนะครับ คนริมทางหัวใจคู่นะครับเนาะครับนี่ครับคือของอาจารย์เซียนคนริมทางนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับที่จะส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามา ให้พ่อแต้มครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอฟ ซี ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับ ขอให้โศกๆมันๆนะครับเนาะไปกับเซียนคนริมทางงวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆนะครับเด้ออาจารย์เลย <laughs> ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามหกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเน้นห้าหนึ่งห้าสองหกหนึ่งหกสองนะครับเนาะ ครับส่วนบนก็หกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าตัวเน้นนะครับเนาะครับตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอา นะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมนะครับเด้อกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะอาจารย์เพิ่นเคยให้บนเป็นล่างก็มีดิ <laughs> บนเป็นล่างล่างเป็นบนก็มี อดีตที่ผ่านมาเนาะครับเนาะงวดนี้ก็ขอให้เขาตรงๆเขาปังๆอีก ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะขอให้มีแต่สุขแต่ลาภ ให้ถูกหวยรวยเงินกัน กับลาวพัฒนาอาจารย์เซียนคนริมทางนะครับเนาะเอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนั่นเป็นนะครับเด้อ คันมักคันชอบเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม